ครับมาร่วมงานในวันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
ครับอ๋อก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆครับผมที่ทาง Mille นะก็ชวนแม็กกับน้องนัทนะครับผมมาร่วมงานในวันนี้นะครับก็
ครับ
คุยคนเยอะมากแบบตื่นเต้นนะครับ
ใช่ครับวันนี้เราก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ของทาง
ใช่
Mille นะครับผมกับ
ใช่ครับ
MILLE Whitening Rose Peptide ไนน์ Complex Collection นะครับ
นี่สุดยอด
ได้ซึ่งแบบว่าบอกเลยว่าคอลเลกชันนี้คือให้ความกระจ่างใสคูณสี่ไปเลยนะครับผมเพราะว่า
ครับผม
เราคัดสรรวัตถุดิบดีๆมาหมดแล้วนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของ
น้องนะน้องทำการบ้านอย่างดี
ริ้วรอยต่างๆนี่บอกเลยว่า
ใช่ครับ
น้องใหม่ของเรานี่ช่วยทุกคนได้แน่นอน
นี่โอ้โหสุดยอดมากครับเก่งมาก
มีทริคหรือแบบการดูแลรักษาแบบผิวพรรณน้องไว้ของเราไหม
ครับ
กินน้อ๋อโอ้ยก็
ครับเคล็ดลับเออ นะ
เทคนิค หลักๆของผมเลยก็คือแบบว่าพักผ่อนให้เพียงพอ
ครับ
แล้วก็ดื่มน้ำในปริมาณที่ พอเพียงครับ
ครับผม
ใช่ฮะอันนี้สำคัญกับผมมากๆครับผม
ใช่ ใช่ ครับใช้ Mille ฮะผิวสุขภาพผิวดี
โอ้ย
แต่พี่เล็ก
แน่นอนครับ
อันนั้นอุ้ย
พี่แม็กเราเป็นเราเป็นสาย healthy นะ
อะไรนะใช่ครับก็ออกกำลังกายออกกำลังกายครับ
เราเป็นสาย healthy อยู่แล้ว
ออกกำลังกายก็จะช่วยได้ครับใช่ใช่ครับผมช่วงนี้
ใช่ใช่
healthy
ช่วงนี้แบบว่ากำลัง
ทานอาหารที่ดีครับผม
ครับ
ใช่
มินเร่เป็นตัวเสริม
มิเล่เป็นตัวเสริมครับผมก็จริงๆมันต้องเสริมอยู่แล้วเนอะทุกคนก็ต้องแบบมีผลิตภัณฑ์ช่วยแบบช่วยต่างๆครับผมใช่ครับมิเล่ก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีเลยครับ ใช่ครับ
โอเคฝาก
อ่ะฝากหน่อย
ฝากฝากงาน
ครับ
อ่าครับผม
ฝากมินเล่วันนี้
อ๋อครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม Mille Whitening Rose Peptide ไนน์ Complex นะครับผมก็เปิดตัวลายใหม่แล้วก็ฝากสินค้าของ Mille ด้วยแล้วจริงๆนอกจากนี้ก็ยังมีพวกครีมกันแดดแล้วมีพวกเอ่อผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับผมก็มาดูได้เลยใช่ครับผมฝาก
primer ของเราใช่ครับ
Mille ด้วยครับ
ก็ขอฝากด้วยครับ
ใช่ฝากแมงนัทด้วยครับ
โอเคครับ
ครับ
พรุ่งนี้จะมีงาน
ครับ อ๋อ
โอ้ย
fan meet ใช่ไหม
ใช่ฮะใช่ครับผมพรุ่งนี้ก็จะเป็นเป็น fan meet ครั้งใหญ่ของเราเลยนะครับผมเพราะว่าเรามาจัดที่กรุงเทพแล้วนะครับผมก็เป็น
อืม
fan meet Two Worlds ของพวกเรานะครับก็พรุ่งนี้นะครับวันที่สามนะครับผมก็ที่สยามพิฆเนศนะครับผมก็ที่สยามวันนี้เองนะครับใช่
ใช่ครับ อืม ใช่ก็เดี๋ยวเจอกันเลยเพราะว่าเราก็เตรียมกิมมิกอะไรบางอย่างที่
ใช่ครับ ใช่
ที่คาดว่าจะไม่เหมือนประเทศมาก่อน
ใช่ครับคิดว่ามาแล้วต้องชอบแล้วก็จะรับความประทับใจกลับไปแน่นอนครับผมถ้าใครที่ยังไม่มีบัตรทำยังไงตรงนั้น
ใช่ครับ อุ้ยต้องกดเลยตอนนี้นะครับผมเพราะว่า
นี่
ก็ก็ต้องกดเลยเดี๋ยวนี้เลยครับที่ทาง
ครับ
ticketmelon
เออ
ใช่ครับแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันครับผม
จริงๆเรามีงาน fan meet มาเยอะแล้วเนอะแต่พอ
ครับ
fan meet ครั้งนี้มันมีความพิเศษยังไงอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยครับก็ครั้งนี้จะจะมีจะได้ทำอะไรที่ที่ที่ยังไม่เคยทำที่ fan meet ที่ไหนมาก่อนครับผมใช่แล้วก็เป็นแบบที่ไทยด้วยได้เจอแฟนชาวไทยด้วยแล้วก็แบบหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาแบบโอ้ยนานแล้วจะแบบได้รับพลังความคิดถึงจากพวกเราไปเต็มเปี่ยมแน่นอนครับ
ใช่ครับ
อย่างโชว์มันมีความพิเศษยังไงน้อง
อะไรนะ
โอ้ยก็
special ไหม เออ
ว้าวยังไงครับคุณนะ
คือเหมือนโชว์ที่ทุกคนอยากเห็นที่ทุกคนคิดว่าพิเศษก็จะมีให้เห็นนะครับแต่ว่าก็ยังจะมีโชว์อะไรบางอย่างที่ เพิ่มความพิเศษให้กับตัวงานเข้าไปอีก หรือว่ามีกิมมิคอะไรบางอย่าง กิจกรรมอะไรหรือเปล่าที่ทุกคนน่าจะ enjoy ไปกับพวกเราครับ
ครับ
น้องนัทจะโชว์วาดภาพ
จะอุ้ย
จะโชว์วาดภาพ
อาจจะต้องให้น้องคามมาสิงร่างก่อน
ไอ้นัก
อ่า
ครับถึงจะวาดสวย
ครับ ครับ
อืม
อ่าเดี๋ยวใกล้วันเกิดของ
โอ้ย
โอ้ย
ใช่ใกล้ถึงวันเกิดแล้ว
ใช่ก็
เป็นไงฮะใกล้ถึงวันเกิดแล้ว
โอ้ยก็เอาจริงๆตื่นเต้นนะครับ
เดือนสิงหา
เพราะว่าคือนัทอะเป็นคนที่จะตื่นเต้นกับวันเกิดของตัวเองมาตั้งแต่แบบเหมือนตอนเด็กๆอยู่แล้วไงครับ ซึ่งแบบว่าพอมันใกล้จะถึงวันเกิดเราเนี่ยเราก็ ตื่นเต้นมากๆดีกว่าครับ ใช่ เพราะว่าอย่างตอนเด็กๆผมนี่เป็นคนที่แบบถ้าใคร hap นี่คือผมจะต้องตอบทุกข้อความเลยนะครับ แต่พอหลังๆพอแบบทุกคนส่งความรักมาให้แล้วแบบ
เยอะมาก
ใช่เหมือนพอเราตอบไม่ไหว แต่ว่าเราเราเลือกที่จะอ่านทุกข้อความ
อย่างวันปีนี้จะมีกิจกรรมพิเศษอะไรกับแฟนคลับเงี้ย
อืม โอ้ยก็มีอยู่แล้วเป็นแบบทุกๆปี ปีนี้นะก็จะร่วมทำบุญกับพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับ ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับผมวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้
อ่า
ก็มาทำบุญร่วมกันครับ แล้วก็นั้นมีเปิดเอ่อเปิดรับบริจาคด้วยครับผมเพื่อเอ่อเดี๋ยวเราจะรับบริจาคแล้วก็จะไปบริจาคกับทาง
ครับ
ทางโรงเรียนครับผมเป็นทุนการศึกษาแล้วก็กับทาง เขาเรียกว่าเป็นมูลนิธิเกี่ยวกับสัตว์ด้วยครับ
ครับ
ช่างภาพเตรียมอะไรยังไงบ้าง
ครับผมก็รอ Happy Birthday แล้วครับผมรอ
มอเชียงใหม่
Happy Birthday แล้ว
จองอยู่แล้วว่าจองอยู่แล้วตลอดอยู่แล้วไหม
อะไรนะ ใช่ครับโอ้ก็รอ Happy Birthday อยู่แล้วครับผมแต่ยังไม่บอกดีกว่าว่าปีนี้จะเป็นยังไงครับผมก็รอเอาไว้เก็บไว้ดูดีกว่าครับ
เซอร์ไพรส์ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไหม
ก็ต้องรอติดตามครับผมเดี๋ยวเขาจะรู้ตัวเอานะ
โจทย์ยากไหมโจทย์ยากไหมกับการหาความพิเศษให้ในวันเกิดของนัท
ยากครับ คือคือคือมันก็ไม่อยากทำอะไรที่มันเหมือนเดิมเนอะก็อยากจะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนการ Happy Birthday ไปเรื่อยๆครับผมก็ก็ต้องเป็นโจทย์หนึ่งฮะก็ต้องรอดูครับผมว่าปีนี้จะเป็นอะไรฮะ
ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นแล้ว
แคปมากี่ปีแล้ว
โอ้โห
โอ้แฮปมา
ห้าปีนี้ปีที่หกเฮ้ยปีที่ห้าอุ๊ยหลายใช่ครับ
ปีที่หกแล้วนะ ปีที่ห้าปีที่หกปีที่หก ใช่ครับ
แสดงว่าคือต้องเพิ่มระดับขึ้น
หลายปีแล้ว
ต้องเพิ่มดีกรีหน่อยเพิ่มดีกรีหน่อยแล้วมารอดูกันว่าปีนี้จะเป็นอะไรนะฮะ
เรื่อยๆ แสดงว่าเตรียมพร้อมแล้ว
คิดคิดไว้อยู่อ่าคิดคิดไว้อยู่คิดคิดไว้อยู่
นัทนัทจะต้องเตรียมเตรียมตั้งรับยังไงครับลูก
ผมนะครับเอ่อ
ความพิความเซอร์ไพรส์จากพี่แม็ก
ทำใจให้สบาย
ทำใจให้สบาย
ทำใจให้โล่งๆแล้วก็
เดี๋ยว
รอรับความตื่นเต้นแล้วกันแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเข้ามาในอนาคตหรือเปล่าแล้วก็
ใช่
standby ไว้ครับ standby รอ
แต่เป็นสิ่งดีๆแน่นอนฮะเป็นสิ่งดีๆแน่นอน
เฮ้ย เฮ้ยแต่คิด
แล้วส่วนตัวเรามีอธิษฐานขอพรอะไรของขวัญพิเศษอะไรอย่างนี้ไหม
โหก็ มี วันเกิดผมก็คิดว่าวันเกิดที่จะไปทำบุญกับพี่ๆแฟนคลับเดี๋ยวคิดว่าจะได้แบบขอพรร่วมกัน
อ่า
แต่ว่าที่ผ่านมาก็มีขอพรแบบปกติเกี่ยวกับพวกเรื่องแบบโชคเรื่องแบบว่าขอให้แบบคนรอบตัวมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
ปกติปกติเวลาไปทำบุญกันไหว้พระขอพรนะครับน้องนัทจะนานมากไม่รู้ว่าขออะไรอยู่
อ่าอ่าขออะไรพี่แม็กสงสัยแล้วพี่แม็กสงสัยแล้วว่าขออะไรพี่แม็กสงสัยแล้วว่าขออะไร
อธิอธิษฐานอะไรอธิษฐานอะไรเออ
เฮ้ย
มูอะไร
อาจจะเกี่ยวกับอะไร
แต่เกิดมาสักหน่อยหนึ่งสิ
อะไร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 
แต่แม็กเคยถามน้อง่ไหม
ไม ก็
ไม่ไม่เคยถามครับไม่เคยถาม
ขอเรื่องงานหรือขอเรื่องความรัก
เนี่ยถามถามพร้อมกันเลยครับ
อ่า
ก็ขอเรื่องงานขอเรื่องงานครับผมแต่เรื่องงานมันก็
อ่าเออ
เรื่องเดียวเหรอ
เออเรื่องเดียว
เรื่องก็เรื่องงานมันก็เป็นเรื่องของเราอยู่แล้วไง
อ๋อโอเคโอเค ครับ
เน้นที่งาน
หลายปีที่อยู่ด้วยกันน้องแม็กเป็นไงบ้าง
โอ้โตโตขึ้น
น้องน้องนัทเป็นไงบ้าง
โตขึ้นเยอะมากครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าได้มีความเป็นผู้ใหญ่เยอะขึ้นแบบเยอะขึ้นในทุกๆปีเลยครับผมก็
มีมีแล้วใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
มีมีแล้ว
มีแล้วถึงตัวจะดูปุ๊กปิ๊กน่ารักนะครับผมแต่ว่าน้องนัทโตแล้วครับผมใช่ใช่แล้วก็รู้สึกว่า
แต่ว่าแบบ เด๋อเด๋อเหมือนเดิม
มีความรับผิดชอบมากขึ้นทุกปีครับแล้วก็เก่งขึ้นทุกปีเลยครับ
น้องนัทอยากให้ของขวัญอะไรบ้างปีนี้ลูกอยากให้ของขวัญอะไรกับตัวเองบ้างปีนี้
ครับ
โห
อ่า
ที่อยากได้อยู่
เออ
โหก็ อยากให้อยากให้ตัวเองมีความสุขแล้วกันครับเพราะว่าผมว่าการที่เรามีความสุขมันน่าจะเป็น
อ๋อ
พอการพอเรามีความสุขเราก็มีความสุขที่จะอยู่บนโลกมีความสุขที่จะใช้ชีวิตอะไรเงี้ยมีความสุขในการทำสิ่งที่เรารักเนี่ยผมก็เลยอยากมีความสุข
อันนี้มันคือของทาง
อ๋อตอนนี้มีความสุขไหมตอนนี้
แล้วก็ขอให้
อันนี้มันคือของทางใจนะมีของทางกายอะไรอย่างนี้ไหม
โอ้ยหมายถึง
เออเห็นเป็นชิ้นเป็นอันอะไรแบบนี้
อ๋อโหก็ มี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 ก่อนวันเกิดมีซื้อแว่นใหม่ซื้อแว่นใหม่ให้ตัวเองครับผมมีซื้อแว่นใหม่อีกแล้วเดี๋ยวทุกคนอาจจะได้เห็นกันในอนาคต
เคสหรืออะไรยังไงคะต้องซื้อแว่นใหม่เพราะว่าอะไรหรือว่าอยากได้เฉย
อ๋อเพราะว่า
จะได้เห็นหน้าพี่ชัดๆเหรอ
จะได้เห็นอืม
อ่า
จะได้มองเธอนานๆเนี่ยแย่งมุกผมอ่ะ
อ๋อ
อ่า
เอาไม่รู้
เออเดี๋ยวจะมองให้ชัดๆกว่านี้อีกหน่อยไง
ขอโทษที
ๆแล้วแล้วจำเป็นต้องอยู่ด้วยกันไหมคือเราคาดหวังว่าวันเกิดพี่แม็กก็ต้องมาอยู่กับเราด้วยไหม
ครับ โอ้ยก็ เรา เรา
อ้ำอ้ำ
เอา
เราไม่
ดูแล้วนะ
เอาเอากระตุกกระตาก
ได้
อักอักแล้วนะ
กระตุกกระตาก
ไม่เรา เราก็ดูตามเวลาก่อนว่าว่างไหมอะไรหรือเปล่าครับผม
ว่างหรือเปล่าถามเขาหรือยังเขาว่างหรือเปล่าเขาไปไหม
ก็เดี๋ยวก็ถาม <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยถาม
แต่แต่
ไง
อ่ะหลังจากนี้เราก็จะมีงานแฟนมีตต่างประเทศเข้ามาเพิ่มเติม
ครับ
โอ้
อีกเรื่อยๆ
โอ้ย
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเดือนหน้าเราจะมีบินไปญี่ปุ่นครับผมแล้วก็
ครับ มีไปเออญี่ปุ่นฟิลิปปินส์ครับผมบราซิล
บรา ฟิลิปปินส์ แล้วก็เยอรมัน
ครับผม ใช่ครับก็ อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะครับผมมารับชมแฟนมีตของพวกเรากันเยอะๆเลยใครที่แบบสะดวกเนอะแบบ
ใช่ อืม
ก็เรียนเชิญมาไปกับพวกเราครับ
ได้ใครแบบว่ามี plan แบบอยากเที่ยวนอกประเทศกับแม็กนัท
ใช่
ก็ตามไป
ก็ลองตามมาได้เลยครับผม
ใช่ครับ มาได้เลยครับ
กดตั๋วได้เลย
แต่บราซิลนี่คือไกลมากเลยนะ
โห
ไกลจริงครับเพิ่งเคยไปเหมือนกันแบบออก
เออทำไม
ได้ยินเออได้ยินมาว่าต้องบินแบบสิบกว่าชั่วโมงหรือยี่สิบกว่าชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ปะ
เพิ่งเคยออกนอกเอเชียครั้งแรกเนี่ย ยี่สิบกว่าชั่วโมง ใช่แต่ไม่เป็นไรนะไม่ได้บินคนเดียวก็ไม่เป็นไร
ก็ยังดีตรงเนี้ยแหละ
จริงๆเราเตรียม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 ความพร้อมว่าไงกับการที่ต้องบินไปไกลๆแล้วก็ต้องไปเจอแฟนคลับที่บราซิล
ก็ ไม่ คิดว่าน่าจะเตรียมตัวแบบว่านั่งเครื่องยังไงให้ไปถึงแล้วแบบว่าเราสามารถ boost energy ให้เตรียมพร้อมที่จะเจอทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่านั่งเครื่องนานอาจจะมีแบบอ่อนเพลียบ้างแต่ว่าพอถึงหน้างานเราก็ต้องพร้อมที่จะแบบส่งความสุขกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
คิดว่าแฟนๆ น่าจะตื่นเต้นที่จะได้เจอพวกเราไม่แพ้ที่เราตื่นเต้นจะได้เจอกับทุกคนเหมือนกันครับ
ใช่ เป็นครั้งแรกด้วยไปบราซิล
ใช่ครับ ใช่ใช่ตื่นเต้นมากว่าจะเป็นยังไง
อย่างอย่างโชว์ อย่างโชว์นี่มันจะมีความพิเศษเพิ่มเพิ่มขึ้นไหมหรือจะมันคล้ายๆกันทุกประเทศ
ก็อาจ
โห
บราซิลเขาเด่นเรื่องแบบดนตรีนะแบบเรื่องการเต้นเพลงอะไรอย่างนี้
เออใช่
เราก็อาจจะต้องแบบอาจจะต้องซ้อมต้องซ้อมกันหน่อยฮะเต้นแบบบราซิลไป
อ่า ต้องยกซ้อมยก
ใช่ใช่ใช่ครับแซมบ้าแซมบ้าบ้าง
เอวสะโพกอะไรหน่อย
ฮะ
อืม
ครับ
ได้
ครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนอย่าลืมนะครับผมพรุ่งนี้วันที่สามนะฮะสามารถมาให้กำลังใจพวกเราได้นะครับผม
ใช่ครับก็เรียนเชิญได้ เลยซื้อบัตรได้ Ticketmelon
Fan Meet Two World ครับ ครับผมขอบคุณครับ